กระบี่ สวรรค์แห่งอันดามัน จังหวัดที่มีชื่อเสียงในภาคการท่องเที่ยวเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย นอกจากภาคการท่องเที่ยวแล้ว จังหวัดกระบี่ยังมีภาคการเกษตรที่สำคัญ ได้แก่ ปาล์มน้ำมัน และยางพารา ซึ่งมีพื้นที่ปลูกกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่ แต่ในปัจจุบันราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันและยางพารามีความผันผวน ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่ไม่แน่นอน การส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากการปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารานั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งการสร้างรายได้เสริมจากการเลี้ยงผึ้งโพรงในสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรในจังหวัดกระบี่ เพราะมีสภาพพื้นที่และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่จึงตั้งเป้าหมายในการพัฒนาแปลงใหญ่ผึ้งโพรงจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อีกทางหนึ่ง โดยเริ่มจากพื้นที่บ้านไหนหนัง ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เป็นพื้นที่นำร่องการส่งเสริมแปลงใหญ่ผึ้งโพรงจังหวัดกระบี่ สำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผึ้งโพรงบ้านไหนหนัง โดยเริ่มจากการสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนงานผ่านเวทีประชุมเกษตรอำเภอ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ และดำเนินการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรผ่านโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกระบี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา มีการเยี่ยมเยียนตามระบบส่งเสริมการเกษตรทั้งจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบระดับจังหวัด ระดับอำเภอ รวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีการสนับสนุนด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งให้มีมาตรฐานและเพิ่มช่องทางการตลาด ผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผึ้งโพรงบ้านไหนหนัง ทำให้กลุ่มมีการพัฒนา มีการวางแผนการบริหารจัดการกลุ่ม รวมถึงมีการจัดทำแผนการผลิต พัฒนาระบบการผลิตด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานในการผลิตน้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำผึ้ง โดยได้รับการสนับสนุนและแนะนำจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดกระบี่ ส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผึ้งโพรงบ้านไหนหนัง มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี เกิดการต่อยอดกิจกรรม สามารถถ่ายทอดความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร นักเรียน และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งได้มีโอกาสในการประชาสัมพันธ์กลุ่ม ผ่านการออกแสดงสินค้าในงานต่างๆ เช่น ร่วมงานเกษตรแฟร์จังหวัดกระบี่ ร่วมแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม แก่อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในงานวันผึ้งโลก จัดนิทรรศการให้ความรู้ในงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิต ณ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ และรับการติดตามนิเทศงานจากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ ห้า จังหวัดสงขลา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผึ้งโพรงบ้านไหนหนัง สามารถพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจ เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่ม และคนในชุมชนได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน